แฟชั่นไม่จำกัดเพศ เปิดเก้าชายคนดังกับชุดแฟชั่นผู้หญิงมีความสุขในแบบที่ชอบ นำเทรนด์แฟชั่นไร้เพศเพื่อให้รู้ว่าเป็นผู้ชายก็สามารถแต่งหญิงได้เหมือนกัน จะมีใครกันบ้างนั้นไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ เก้า ไพวัน วรรณบุตร หรือน้องแพรรี่ สำหรับอดีตพระนักเทศน์ชื่อดังที่เรียกได้ว่ากระแสไม่มีตก ล่าสุดเหมือนจะชื่นชอบสไตล์การแต่งหญิงซะแล้ว บอกการใส่ชุดแบบนี้แล้วมีความสุขมาก รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงสวยคนหนึ่ง พร้อมกับย้ำคนที่วิพากษ์วิจารณ์การที่แต่งหญิงนั้นพ่อแม่ไม่ติดอะไร มีแต่ป้าข้างบ้านติดนิดหน่อย อันดับที่ แปด ต้นหน ตันติเวชกุล ทางด้านนักแสดงหนุ่มมีสไตล์แฟชั่นที่โดดเด่น เรามักจะได้เห็นว่าหนุ่มต้นหนนั้นใส่กระโปรงอยู่บ่อยๆ เพื่อเป็นการตอกย้ำ โดยเจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ว่ากระโปรงไม่ใช่ของสงวนไว้สำหรับผู้หญิง และกางเกงก็ไม่ใช่แค่ของผู้ชาย เพราะว่าการแต่งตัวมันขึ้นอยู่กับความพอใจ และมันไม่เคยทำร้ายใคร อันดับที่ เจ็ด ดังพันกร อดีตนักร้องยุค เก้าสิบ เรียกได้ว่าเคยเป็นว่าที่สามีแห่งชาติของใครหลายๆคน เปลี่ยนไปกลายเป็นควีนตัวแม่หยิบยกเสื้อผ้าแฟชั่นไม่จำกัดเพศ โดยเจ้าตัวเผยว่าการใส่กระโปรงนั้นมองว่าใส่แล้วเป็นตัวเราเอง มีกาลเทศะไปไหนมาไหนก็ให้เกียรติสถานที่ และที่สำคัญมันทำให้มั่นใจมากขึ้น อันดับที่ หก เอ สุภชัย จากนักปั้นมือทองสู่ดาราสาวท่านหนึ่ง นับตั้งแต่ปั้นหุ่นใหม่จะใส่อะไรพี่เอก็มั่นใจสุดๆ แต่งตัวหยิบยกเสื้อผ้าผู้หญิงจัดเต็มทุกลุคทุกแฟชั่น แถมยังสามารถใส่ชุดไซส์เดียวกับอัมพัชราภาได้อย่างสบายๆ อันดับที่ ห้า เอิร์ธ กัสมนนัท โด่งดังจากซีรีส์วาย เรียกได้ว่ารักการแต่งตัวยูนิเซ็กกับลุคการแต่งตัวที่โฉบเฉี่ยวในสไตล์ที่ไม่จำกัดเพศ เรียกได้ว่าเสริมความมั่นใจบวกกับใบหน้าที่หวานเลยทำให้ออกมาลงตัวแบบสุดๆ อันดับที่ สี่ นินจา จารุกิจ หนึ่งในสมาชิกวงโฟมิก มาพร้อมกับสไตล์การแต่งตัวที่ไร้ขอบเขตทางเพศ เรียกได้ว่าเขาเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงในการนำแฟชั่น หยิบยกเสื้อผ้าสไตล์ผู้หญิงมาสวมใส่ ซึ่งถ้าหากใครเคยฟังทัศนคติของเจ้าตัวนั้นบอกเลยว่าดีมากๆ ขอแค่เป็นตัวของตัวเองโดยที่ไม่ต้องอายใคร ทำทุกอย่างออกมาให้เต็มที่และดีที่สุด อันดับที่ สาม เจมส์ธีรดล สำหรับหนุ่มเจมี่เจมส์ก็เป็นเจ้าพ่อของการแต่งตัวแฟชั่นที่เปิดกว้าง ให้เห็นมุมมองแม้ว่าจะเป็นผู้ชายก็สามารถใส่เสื้อผ้าผู้หญิงได้ เพราะว่ารู้สึกสนุกกับการที่ได้หยิบเสื้อผ้าผู้หญิงมา mix and match และก็ไม่แคร์สายตาว่าใครจะมองยังไง อันดับที่ สอง พีพีกฤษฏ์ ด้วยสไตล์การแต่งตัวแบบจัดเต็ม เปิดเผยแบบตรงๆ กับลุคแฟชั่น ใส่เสื้อผ้าในไซส์ของตัวเองในแบบที่ชอบ มองว่าเสื้อก็คือเสื้อกางเกงก็คือกางเกง ถ้าอยากจะแต่งอะไรก็หยิบมาใส่ได้เลย อันดับที่หนึ่งเขื่อนภัทรดนัย ปิดท้ายกันที่ไอดอลขวัญใจสาวๆ เปลี่ยนไปกลายเป็นสาวหมวยสุดน่ารัก บอกเลยว่าจัดเต็มแฟชั่นทุกลุคอวดความมั่นใจ ขอเป็นในแบบตัวของตัวเอง แสดงจุดยืนเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงให้กับแฟชั่นที่ไม่จำกัดเพศ